สวัสดีค่ะ ชื่อฝนนะคะ วันนี้มาแบบเมียฝรั่งค่ะเมียฝรั่ง อ่ะโอเค วันนี้นะคะ จะมาเสนอเนี่ยค่ะ ตัวPurple Tab นะคะตัว Purple Tab ส่วนมากนะคะ ลูกค้าก็จะชอบทานกับ ไอเลสแล้วก็ไอพิงนะคะ คือตัวเนี้ยมันจะช่วยให้ผิวขาวใสขึ้นนะคะบำรุงลึกถึงชั้น DNA แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นในรูปแบบขวดนะคะ เป็นรูปแบบน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นแคปซูลหนึ่งกระปุกนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 60 แคปซูลนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ รูปแบบน้ำนะคะ ส่วนวิธีการทานนะคะ ทั้งสองเลยคือ จะทานก่อนนอนแล้วก็ตอนตื่นนอนนะคะ อ่ะโอเคจ้ะอ่ะตัวนี้นะคะเป็นมากิเบอรี่ค่ะ มากิเบอรี่นี่คือช่วยต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกควันบุหรี่ควันรถเนาะ เศษไหม้จากหมูปิ้งอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วคือตัวนี้ใน3ตัวนี้คืออันไหนดีสุดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่ <laughs> ก็จะเป็นตัว Purple Tab เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คือยิ่งกินน้ำเยอะๆนะคะ ตัวนี้บางคนกินน้ำได้3 ลิตรนี้ก็ดีแล้วนะคะ แต่ว่าลูกค้าฝนนะคะ ที่เขาเป็นแผลแบบหนักไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ ตัวนี้เขาออกจากโรงพยาบาลมาได้1 สัปดาห์นะคะเขาก็เลยแบบยังแผลแดงๆอยู่เขาเลยกินอันนี้ไป ก่อนนอน3 เม็ดแล้วก็หลัง ตอนเช้านะคะอีก3 เม็ดเขากินน้ำให้ได้วันละ5 ลิตรนะคะ คือตัวนี้ภายในแค่อาทิตย์เดียวภายในสัปดาห์เดียวนะคะ ร่างกายเขานะคะแบบผิวตรงนี้คือแบบกลับมาเป็นสภาพดีเหมือนเดิมเลย โอเคจ้ะ เดี๋ยววิดีโอหน้ายังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย